เสร็จแล้วครับผม เรามาลองชิมดู เป็นรสชาติเป็นแบบใด โอ้โห ไขมันล้วน แซ่บแซ่บแซ่บ ขั่วหนูครับพี่น้อง มาเด้อครับ ขั่วหนู หนึ่งตัวประมาณครึ่งโล ตัวเดียว ของแซ่บนะครับพี่น้อง ดูตับ ดูตับครับ ดูตับ นี่ตับ ตับหวาน หนูตับหวาน ตัวเดียวเลยครับนี่ มันเกือบครึ่งกระทะเลย บ่มีหยังหลายดอก สองคน กับแกล้มคือเก่า ระหว่างที่เราขั่วหนูอยู่ เราก็เตรียมผักไว้ครับผม นี่ มะเขือด้วย นี่ รอให้มันสุกอีกนิดนึง แล้วเราค่อยใส่ นี่เราก็ใส่ผักไปเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ สูตรเด็ด ไม่ยอมบอกใคร ของดี น้ำลายอย่าแตกนำเด้อครับพี่น้องเอ้ย แล้วเราก็รอให้มันสุก แล้วเราก็ค่อยปรุงเครื่อง บอกเลยว่าแซ่บ เสร็จแล้วครับผม เรามาลองชิมดู เป็นรสชาติเป็นแบบใด โอ้โห ไขมันล้วน แซ่บแซ่บแซ่บ เสร็จแล้วเราก็ตักเสิร์ฟแกล้มเหล้า ตักเสิร์ฟแกล้มเหล้า กับแกล้มครับ ขวบหนูมื้อนี้ ไผบ่มามื้อนี้ก็เสียใจเด้อครับพี่น้องเอ้ย ของแซ่บ นี่ เมนูสุดเด็ด จากพ่อครัว ส่งมาจากประเทศนอกครับ เขมร <laughs> มา โจ๊ะโจ๊ะกันครับผม หมากแตง หมากแตงจากโคราช